โมฟินมากที่สุดกี่รอบ ฟังคำตอบต้นหอมขนลุก เผยรักที่มีต่อเพื่อน เซ็กก็ทิ้งได้ โมอมีนาฟินได้มากสุดกี่รอบ ฟังคำตอบ ดีเจต้นหอมขนลุก เผยความรักที่มีต่อเพื่อน มีเซ็กอยู่ก็ทิ้งได้ เพื่อไปหาเพื่อนที่โทรมาว่าอกหัก เพื่อนต้องมาก่อนสำหรับดาราสาวโมอมีนา แม้ตัวเองกำลังจะมีภารกิจเรื่องบนเตียง เพื่อนโทรมาบอกว่าอกหัก ก็ทิ้งภารกิจแล้วไปหาเพื่อนทันที แฟนสาวหล่อ confirm เรื่องจริงประจำดีเจต้นหอมศกุนตลาเผยคลิปช็อกโมอมีนาเผยเรื่องจริง เสร็จได้มากที่สุดกี่รอบ ถามปุ๊บตอบปั๊บ ยี่สิบ คำถามกับโมอมีนา ทางช่อง ยูทูบ ของต้นหอม ตอบคำถามเรื่องที่ไม่เคยตอบที่ไหน ทำต้นหอมมีขนลุกได้ ย้ำชัดๆ ข้อแตกต่างระหว่างผู้ชายและสาวหล่อ โม confirm สาวหล่อดีกว่าเยอะ ส่วนเซ็กท่าโปรดท่านี้ชอบที่สุด สาวโมตอบว่า standard ทั่วไป เรื่อง sex toy สำคัญสำหรับคุณไหม โมตอบเลยว่าไม่ เมื่อถามว่าเราสามารถฟินได้มากที่สุดกี่รอบ สาวโมถึงกับอุทานลั่นว่าหู จนดีเจต้นหอมถึงกับสงสัยถามว่าทำไมมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ โมอุทานอีกว่าหุยมากกว่าสิบ งานนี้ต้นหอมถึงกับหันควับบอกมองหน้าแฟนก่อน กูขนลุกที่ต้นขาเลยเนี่ยขนลุกจริงๆ โมหัวเราะลั่นแต่ไม่อยากบอกถึงเลขยี่สิบ ทำเอาดีเจต้นหอมถึงกับถามเลย โมวันๆทำอะไรบ้าง สาวโมชี้แจงบอกมันมี one day off ไง ครั้งแรกเมื่อไหร่ first kiss โมตอบว่าน่าจะประมาณมสาม มีแฟนมาแล้วกี่คน โมเผยว่าน้อยไม่ถึงสิบคน ส่วนเรื่องอกหักหรือเน้นหักอกสาวโมตอบแบบเศร้าๆว่าอกหัก เมื่อถามว่าถ้าคุณกำลังจะเริ่มมีเซ็กส์แล้วเพื่อนโทรมาบอกว่าอกหัก คุณจะทำภารกิจให้เสร็จหรือไปหาเพื่อนเลย โมตอบทันทีว่าหาเพื่อนก่อนประจำ เสียงแฟนแว่วมาด้วยว่าเรื่องจริง ถ่ายเซ็กซี่มาแล้วครั้งหน้ากล้าถ่ายแบบไม่ใส่เสื้อผ้าเลยไหม โมอมีนาตอบว่ากล้า ถามว่าถ้าแนวโน้มให้ต้นหอมชอบสาวหล่อมีข้อดียังไง โมบอกว่าการดูแล take care ต่างๆ ความเป็นเพื่อนและมิตรภาพ คุยกันรู้เรื่องมากกว่าอีกเพศหนึ่ง กับผู้ชายเราต้องดูแลรับผิดชอบเขา แต่กับทอมต่างดูแลซึ่งกันและกัน เขาจะดูแลเรามากกว่าด้วย ทำเอาต้นหอมถามว่ามีเหลือไหม โมเลยหันไปถามแฟน คุณพี่หอมจะเปลี่ยนแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ